อ่าผมพันนะครับ มือกลอง Ebola นะครับสำหรับวันนี้ กลองที่ผมใช้อัด อัดเสียง เป็น Yamaha รุ่น Recording นะครับ ฮาร์ดแวร์ทั้งหมด ที่ใช้คือของ Yamaha อ่าสำหรับ snare snare ตัวนี้เป็นของ Yamaha รุ่น อ่า Vintage Sound นะครับ อ่า ส่วนสำหรับ กลองที่ผมได้ใช้ ใช้ทัวร์ มันเป็น Yamaha รุ่น Rock Tour นะครับไซส์ของมันก็ standard ที่ผมใช้คือ สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมเอครับ มือเบส Ebola ครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเบสห้าสายของ Yamaha ครับ ชื่อรุ่น อี บี หนึ่งศูนย์สองห้า เอ็กซ์ ครับ ก็เป็นแบบ track แบบ passive ก็ ให้ sound แบบออกวินเทจแต่ว่าค่อนข้างหนักๆ มันจะค่อนข้างหนักสาย สายบนมันจะมี character ของมันคือว่ามันจะค่อนข้างจะคมกว่า เบส สไตล์แบบสไตล์แบบเขาเรียกอะไรเดี๋ยวประมาณนี้ครับ passive นะครับ สำหรับหัวแอมนะครับ หัวแอมที่ใช้อยู่ก็เป็น Laney รุ่น Nexus F E D ครับ มันจะมีอันนี้จะเป็นรุ่นรองลงมาถ้ารุ่นท็อปจะเป็นรุ่น Tube แต่ว่า ด้วยเป็นของที่ใช้แบบทัวร์คอนเสิร์ตก็อยาก ไม่อยากใช้ที่มันมี เป็นหลอดเป็นอะไรมากๆอันนี้มันจะมี เป็นทรานซิสเตอร์ใน บางส่วนก็ น่าจะทนกว่าไปลุยคอนเสิร์ตก็น่าจะโอเคครับ เลขตัวที่แบบเล่นมานานแล้วขาดไม่ได้ก็เป็น ดี ไอ ของ เอ เอฟ อาร์ ครับ ก็ ช่วย ทำให้ character ของเบสแบบ คมขึ้นมา boost ในย่านที่มันเหมือนกลางแหลมให้มันฟังดูไพเราะขึ้นครับ ก็ใช้มานานแล้วครับก็ถูกใจก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนไปไหนตัวนั้นก็เป็นตัว ตั้งสาย ของ Korg ตัวนี้ก็ไว้ก็ใช้ดีเหมือนกันครับ แต่ค่อนข้างละเอียด ค่อนข้างละเอียดมากๆแล้วก็ มีของ wireless ใช้ wireless ของ Shure ครับ สำหรับ sound ที่ใช้นะครับก็ ผมจะเน้นหนักไปทาง เสียงแบบเสียง low เยอะๆ เสียงกระแทกสายเยอะๆ ก็อาจจะ boost ย่านกลางแหลมขึ้นมาเยอะๆ ก็บวกกับที่ตัวเบสก็ ดันแหลมมาเกือบสุดครับผมก็เป็น character เสียงที่ใช้ประจำก็จะเป็นกระแทกกระแทกหน่อยครับผมนะครับสำหรับการตั้งสายคีย์ที่เล่นกันนะครับ ก็ เริ่มแรกเราก็หาคีย์กันอยู่หลายคีย์เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ได้คีย์แบบ โอเคแล้วนักร้องร้องสบายแล้วก็เล่นกันสบายด้วยก็ จะเป็นที่ใช้ประจำก็เป็น C ครับ สายบนแล้วก็เป็น C สายต่อไปก็เป็น F A sharp ตั้งปกติครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมโอ Ebola ครับผม
สวัสดีครับผมก๊อฟ Ebola ครับผมอ่าวันนี้พวกเราก็แนะนำอุปกรณ์กันเล็กน้อยครับอ่าสำหรับผมก๊อฟกับโอนี่ก็ใช้อ่ายามาฮ่าครับ เอส จี หนึ่งแปดสองศูนย์ครับผม ของโอก็จะเป็นสี
White Vintage
อ่าผมจะเป็น black นะครับสีดำแล้วก็อุปกรณ์ amp ตอนนี้ที่เรากำลังใช้ล่าสุดตอนนี้เป็น Iron Heart ครับของ Lenny นะครับซึ่งเป็นอ่า product ใหม่แล้วก็พวกเราก็ได้ใช้มันแต่ว่า ก่อนหน้านี้ที่เราไปทัวร์คือทาง Lenny อ่าเขาก็ให้อ่า
วี เอส ร้อย อาร์
อ่าครับผมมาใช้
อันนี้ก็เป็นออกแนว heavy heavy หน่อยร็อกๆหน่อยมันๆหน่อยน่าจะเขาดูว่าน่าจะเหมาะกับวงก็เลยให้ลองมาใช้ดู
ต้องสู้ต้องสู้เราต้องรอดฟ้าที่มืดมน ชีวิตไกลอับปางแสงที่วิบลี แต่หวังไม่เลือนลางสองมือที่มี จะใช้มันเปิดทางขอเพียงหัวใจ ไม่ยอมไม่แพ้